อำเภอวาริน ฉันเคยได้ยินว่าถิ่นเมืองงาม แม่น้ำชีมูลไหลอยู่ทุกยาม ท้องฟ้าสีครามเมื่อยามแลง คนชาววารินขยันทำกินไม่เคยสิ้นแรง ทำนาทำไร่ปลูกผักฟักแฟง ได้เห็นกับตาน่าชื่นใจ สาวชาววารินช่างงามโสภินสาวถิ่นดอกบัว เยื้องย่างกรีดกรายคล้ายดังยวนยั่ว คร่ำครวญคะนึงถึงแต่สามวัย พี่คนเมืองกรุงเดินทางหมายมุ่งแบกรักหนักใจ ต้องจำอำลาสาวชาวนาไร ไม่รู้เมื่อไรบุญไม่นำพา ได้มาทำบุญวัดหนองป่าพง ได้เจออนงกราบองค์หลวงพ่อชา แรกเพียงเมียงมองเห็นน้องตั้งจิต อธิษฐานวาจา ซาบซึ้งตรึงในฤทัยของข้า เห็นเพียงแวบเดียว เหนี่ยวใจไม่จาง ลาเมืองวาริน ได้ยินเสียงใจฝันใฝ่คำหนึ่ง พี่บุญน้อยไปไม่อาจเอื้อมถึง จึงต้องอำลาก่อนฟ้าสาง เดินทางแรมร้อน กลับนครนั่งมองข้างทาง นั่งรถชมวิวทิวทัศน์สลาง คิดถึงน้อง